มารอชมรถชานเมืองขบวน 355 กรุงเทพปลายทางสุพรรณบุรีกันนะครับ โดยที่ช่วงนี้การรถไฟได้มีคำสั่งให้ขับรถเที่ยวนี้ สิ้นสุดปลายทางที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก เป็นหลักนะครับ แต่ว่าจะมีเฉพาะวันอาทิตย์ ที่จะวิ่งเข้าสุพรรณบุรี เพื่อวิ่งเข้าไปลักษณะที่เรียกว่าเป็นการรักษาเส้นทางเพราะเคยได้บทเรียนมาจากสายสงขลามาแล้ว เมื่อไม่มีรถไฟวิ่งรักษาเส้นทางเส้นทางก็จะถูกผู้บุกรุกนะครับ ก็เลย ต้องให้ขบวนรถเที่ยวนี้วิ่งเข้าสายสุพรรณ สัปดาห์ละ1วันนะครับ เข้าไปวันอาทิตย์แล้วก็ออกมาเช้าวันจันทร์ ซึ่งในความเห็นผมนะครับ สายสุพรรณนี่ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้มีรถกลางวันมากกว่า ก็คงจะพอมีผู้โดยสารบ้าง ส่วน 35 36นี่ผมเข้า Banpong จะเหมาะกว่าครับ แล้วครับกำลังจะเลี้ยวเข้าไปแจนะครับ ขวามือเราก็จะเห็นทาง สายหลักและก็สายน้ำตกครับ ส่วนซ้ายมือสุดก็จะเป็นทาง ที่เลี้ยวเข้าสู่สุพรรณบุรีครับ ในอนาคตก็หวังว่าจะสายนี้จะได้เชื่อมต่อกับสาย เหนือนะครับ ที่ภาชี แต่เบื้องต้นนี่อยากให้มีรถกลางวันเข้าไป จะดีกว่า ผ่านไปเรียบร้อยครับ